พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดนิทรรศการ Blythe A Wonder World เวลา 13:10 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จไปยัง Hall of Mirror ชั้น M ศูนย์การค้าสยามพารากอน โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรแฟชั่นโชว์คอสเพลย์แต่งตัวเหมือนตุ๊กตา Blythe 6 ชุดของนักแสดงแบบที่มีชื่อเสียงรุ่นเยาว์ จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการ Blythe A Wonder World ซึ่ง Cross World Connection ประเทศญี่ปุ่นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นในโอกาสฉลองครบรอบ 7 ปีตุ๊กตา Blythe โดยจะแสดงตุ๊กตา Blythe กว่า 50 ตัว ตุ๊กตาของนักออกแบบไทยที่ได้รับรางวัล และตุ๊กตาที่ออกแบบโดยได้แรงบันดาลใจมาจากนิทาน ทั้งนี้จะมีการประมูลตุ๊กตา Blythe ผ่านเว็บ eBay เพื่อนำรายได้สมทบกองทุนพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติผู้สนใจเข้าชมงานดังกล่าวได้จนถึงวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้